ไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้
วันที่อ่านดูวันเดือน ที่เป็น ท่านมาแล้วก็
สวัสดีนะครับแฟนๆ KANGHOH
บูชาเอาไป
Channel ทุกท่านนะครับผม
ติดฝาบ้าน
ก็
เมื่อเราอ่านวันเดือนปีหมดแล้ว
คลิปนี้เนี่ยก็พาแฟนๆมาทำบุญกันอีกแล้วนะครับผม
ก็นำรูปองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจนั้นไปใส่กล่อง
ก็วันนี้มา วัดดังของเชียงใหม่เลยนะครับ
บูชาไว้บนหิ้งต่อไปได้
วัดสายมูเนาะก็คือวัดพระธาตุดอยคำนะครับ
ก็เชิญท่านที่ไปบูชาส่วน
ก็เป็นวัด อีกวัดหนึ่งนะครับที่สายมูเนี่ย
เพราะมีจำนวนจำกัดทางวัดท่าต่างๆและท่านที่บ้าน
ชอบมาขอพรกันนะครับแล้วก็
ก็ขอเชิญทุกท่านที่ได้มาถึงแล้ว
หลายๆคนก็สมหวังกันไป เยอะแยะมากมายนะครับผมนี่อันนี้เป็น
รีบไปบูชากันด่วน
ทางเข้านะครับก็มียักษ์สองตนนะครับเฝ้าอยู่ยักษ์ปู่ศรีขี้หลับกับยักษ์ปู่สมเฝ้าทรัพย์นะครับผม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้า
นี่แล้วก็ตรงนี้ก็มีพระอุปคุตจกบาท นะครับผม นี่วันนี้ก็ จริงๆเป็นวันธรรมดานะครับวันพฤหัสแต่
ท่าน
คนมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม
แล้วก็ขอ
ก็เดี๋ยวพาเข้าไปชมบรรยากาศภายใน
เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้
วัดนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่ตั้งของพระธาตุนะครับ
มาขอพร พ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
องค์พระธาตุดอยคำ
เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟัง
เนาะแล้วก็เข้ามา ชมบรรยากาศนะครับ
เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน
ตรงนี้ก็คือพระธาตุองค์พระธาตุดอยคำ นะครับ แล้วก็จุดไฮไลท์ของ
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ 50 พวงขึ้นไป
วัดที่นี่เนี่ยก็คือ พระเจ้าทันใจนะครับ
เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย
นี่ ก็ มี
การแก้บนก็เหมือนกัน
ศรัทธาสาธุชนเนี่ยนะครับมากัน
เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูป 3 ดอก
เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม
แล้วบอกชื่อเรา
คือภายในวัดก็จะมีการประกาศนะครับก็จะ
ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาเอาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เสียงดังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะ เดินผ่านโอ้คนเยอะมากเลย วันนี้นะครับ
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วย
แม้กระทั่งเป็นวันพฤหัสนะครับเป็นวันธรรมดาเนาะ
แล้วก็กล่าวว่า
คนก็
สาธุ
หลั่งไหลกันมา
แล้วก็เอา
เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม
ไปวางไว้ที่โต๊ะ
นี่เดี๋ยวพาไปชม
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอ
บรรยากาศนะครับ ก็มีทั้ง
ก็ขอกับท่านต่อไปได้
ชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะครับที่มา
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว
เนาะ ครับผม นี่แล้วก็
ก็จะโอกาส
ถ้าใครขอแล้วสมหวังเนี่ยเขาก็จะมาแก้บนกันด้วยดอกมะลินะครับ เนี่ยโหดู ศรัทธาสาธุชนนะครับ นี่เราจะถ่ายบรรยากาศให้ชมดูนี่ดูนะครับนี่ก็คือ กองดอกมะลิแก้บนนะครับ ซึ่งถ้าใครขออะไรแล้วสมหวังเนี่ยก็เขาจะมาแก้บนด้วยการใช้ดอกมะลินะครับ ซึ่งก็ที่ทางขึ้นวัดเนี่ยก็จะมีร้านค้าจำหน่ายกันมากมายเลยนะครับผมนี่ดูบรรดาสาธุชนนะครับที่ สมหวังแล้วหรือว่ามาขอพรเนี่ยครับเยอะแยะมากเลยนะครับ นี่องค์พระเจ้าทันใจก็จะอยู่ใน พระวิหารเล็กๆเนี่ยนะครับผมอยู่ข้างในเนาะ ครับก็นี่ก็เป็นจุดไฮไลท์ที่สายมูมาเชียงใหม่เนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะครับขนาดวันนี้เป็นวันธรรมดา เนี่ยคนก็เยอะมากนะครับเดี๋ยวจะเดินชมบรรยากาศในจุดอื่นเนาะแต่ตรงเนี้ย คนเยอะมากจริงๆนะครับ จุดไฮไลท์ เนาะเดี๋ยวองค์พระจะอยู่นะครับอยู่ข้างใน พระวิหารตรงนั้นนะครับ วันนี้ก็ เนี่ย พี่ซองก็มากับพี่ซองนะครับพี่ซองก็ มาขอพรนะครับ
ขอเฉยๆไม่รู้จะบนอะไร
ขอ อะไรก็ไม่รู้นะครับพี่ซองก็ไม่บอก นะ <laughs> ครับผมก็ ตรงนี้เป็นบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระวิหาร นะ
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูป3
พาแฟนๆมาชมครับ
ดอกเท่านั้นเอง
พระวิหาร
แล้วก็ขอพรของท่าน
ของวัดพระธาตุดอยคำ
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้
นะครับข้างใน ก็เป็นพุทธศิลป์แบบล้านนานะครับผม
มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
วัด พระธาตุดอยคำเนี่ยก็ตั้งอยู่
เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟัง
บริเวณด้านหลังของอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ
เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
แล้วก็ จุดไฮไลท์ก็จะมี จุดชมวิวตรงนี้อีกจุดหนึ่งที่
ข้าพเจ้าสำเร็จ
เราสามารถมา
ถวายดอก
ชมวิวบรรยากาศของตัวเมืองเชียงใหม่ในมุมสูงกันได้นะครับผม นี่แล้วก็เมื่อกี้เราขึ้นมาก็คือเป็น ทางรถยนต์นะครับแล้วก็จะมีทางที่จะให้ เดินเท้าขึ้นบันไดมาตรงนี้ได้นะครับผม เนี่ยก็จะมีบันไดหน้าขึ้นมาจากตีนดอยนะครับ เนี่ยถ้าใครมีแรงเหลือๆก็มาวัดกำลังกันได้ เนาะ ครับผมคิดว่าแฟนๆที่ชมช่องเราหลายๆคนก็เคยมานะครับเนี่ยเป็นบรรยากาศของตัวเมืองเชียงใหม่นะครับด้านนู้นจะเป็นตรงนู้นจะเป็นตัวเมืองเชียงใหม่เนาะแล้วก็ด้านนี้จะเป็น อำเภอหางดงนะครับผมแล้วก็ข้างล่างนั้นจะเป็นตรงนี้จะเป็นอุทยานหลวงราชพฤกษ์ นี่บรรยากาศดีมากนะครับ เชียงใหม่ช่วงนี้ ก็ อากาศเย็นช่วงเช้าๆนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายก็ร้อนเหมือนกันนะครับเนี่ยตอนนี้ดูแดดนะครับตรงนี้ก็มี องค์พระพุทธไสยาสน์ตั้งอยู่นะครับผม นี่เนาะก็เป็นบริเวณของวัดพระธาตุดอยคำ ซึ่งก็เป็นอีก หนึ่งจุดไฮไลท์สำคัญนะครับ ที่ นักท่องเที่ยวก็ชอบแวะเวียนกันมานะครับผมก็มาขอพรเนาะแล้วก็หลายๆคนก็ประสบความสำเร็จนะครับ ก็กลับมาแก้บน นี่นะครับ เป็นบรรยากาศเนาะอันนี้พาชม บริเวณจุดชมวิวนะครับ นี่นะครับเป็น วิวตัวเมืองเชียงใหม่แบบพาโนรามาเลยนะครับผม ใครที่ เป็นสายมูนะครับแล้ว อยากจะมาขอพรเนี่ยก็แวะกันมาได้นะครับออกจากตัวเมืองเชียงใหม่มาประมาณ10 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับก็มุ่งหน้ามาทางอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับแล้วตัววัดก็จะอยู่ด้านหลังของอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มี องค์พระองค์ใหญ่เลยนะครับ อยู่ตรงนี้ สวยงามมากนะครับผม เนี่ยครับ ถ้าใครยังไม่เคยมาก็ ลองแวะมาดูกันได้นะครับมาถ่ายรูปกับวิวสวยๆตรงนี้ก็ได้ครับแล้วก็มาขอพรพระเจ้าจันทันใจกันนะครับผม นี่วันนี้ก็ บรรยากาศคนเยอะมากนะครับ เนาะเป็นวันที่ 11 มกรานะครับที่เรามา นี่นะครับ
หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอา แล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญ
ฝาบ้าน เมื่อเราอ่านวันเดือนปีหมดแล้ว ก็นำรูปองค์หลวงพ่อ
ดอกแล้วบอกชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาเอาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูป3 ดอกเท่านั้นเองแล้วก็มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
ตรงนี้ก็เป็นองค์
เรื่องอะไร
พระธาตุดอยคำนะครับ
ว่า
ที่เราเข้ามาเมื่อกี้เนาะก็
ว่า
มีความสวยงามทีเดียวนะครับ องค์สีทองอร่ามเลยนะครับผม
ให้สำเร็จได้โดยเร็ว
เนาะนะครับ
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ
ก็ วัดพระธาตุดอยคำเนี่ยเนื่องจากว่า
ให้ท่านทันที
ตัววัดเนี่ยตั้งอยู่บน เนินเขานะครับ ก็ทางขึ้นก็จะค่อนข้างที่จะ
มาแล้ว
มีความคดเคี้ยวนิดนึงแต่มันเส้นทางจะไม่ไกลมากนะครับประมาณ
ได้นำดอกมะลิมาถวาย
กิโลหนึ่งนะครับแต่โค้ง
องค์หลวงพ่อพระเจ้า ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้
คดเคี้ยวไปมาเนี่ยนะครับถ้าใครจะมาก็
พระเจ้า
ขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้า
อันนี้ก็คือบริเวณ
จงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่า
องค์พระธาตุนะครับผมเนาะ
สาธุ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ
แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ
โดยคร่าวๆนะครับ ที่
ปรารถนา
พาแฟนๆมาชม
ก็ขอกับท่านต่อไป
วัดพระธาตุดอยคำนะครับใครที่
เมื่อท่านได้บูชาบารมีองค์หลวง
สนใจมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็
ก็จะปล่อยโอกาส
แวะมาทำบุญกันได้นะครับ เพื่อจะ
ส่วนท่านทั้งหลาย
สมหวัง
บูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เนาะอันนี้ก็เราเดินออกมาแล้วนะครับ
ทำได้ทราบ
ในบริเวณด้านหน้าทางเข้าที่เราเข้ามาในครั้งแรกนะครับ ก็จะมีเนี่ยพระองค์ใหญ่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ
นี้ข้าพเจ้าค้าขาย
แล้วก็ตอนนี้ถ้าใครขออะไรแล้วเนี่ยก็เสี่ยงโชคตรงนี้กันได้นะครับ ก็ มีแผงให้เสี่ยงโชคกันนะครับผมนี่แล้วก็เดี๋ยวไปดู พระองค์ใหญ่นะครับที่ตั้งอยู่ด้านหน้า ทางเข้าของวัดนะครับ ก็คือ
นอกจากนั้นทางวัดพระธาตุดอยคำ
แล้วก็มี
ก็ยังได้สร้าง
พระวิหารนะครับอยู่ด้านหลังเนาะก็
ให้ญาติโยมได้นำ
มาสักการะกันได้นะครับ
อ่านดู
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศ
อ่านดู
คร่าวๆนะครับ สั้นๆเนาะที่พาแฟนๆมา
เลิกดีมงคลดี
ชมบรรยากาศที่วัดดอยคำ
อยู่ในปฏิทินทั้งหมด
รับปีใหม่ 2567 นะครับ
มาแล้วก็
ขอให้แฟนๆเฮงๆกันทุกคนเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย
ก็นำ
สำหรับคลิปหน้าไปไหนก็ติดตามต่อเลยนะครับ
ใจนั้นไปใส่กรอบ
คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
บูชาไว้บนหิ้งต่อ
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอ